เพชรยนต์สวัสดีครับ ผมชัยเพชรยนต์นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถตู้นะครับ Toyota Commuter นะครับ ปี สองพันสิบห้าจุดสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ อ่าให้ดูตัวรถรอบคันกันเลยนะครับผม กระจังหน้าใหญ่นะครับ ไฟคู่หน้าไฮโดรเจนนะครับ พร้อมสปอตไลท์นะครับ กระจังหน้าสองชั้นนะฮะ ล้อแม็กกระทะนะครับ คันนี้นะครับ ปี สิบห้าจุดสิบแปด นะครับ อ่าดูตัวรถเดิมๆกันเลยนะครับ ทั้งคันนะครับ นี่นะครับท้ายนะครับ ให้ดูความสดนะครับ รถเดิมบางทั้งคันนะครับผม รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำมาแน่นอนนะครับสำหรับรถตู้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมให้ดูตัวรถรอบคันนะครับ กระจกรอบคันนะครับ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันนะครับ อ่าภายในนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังคู่หน้าคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ห้าสปีด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้านะครับ ระยะทางการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่นะฮะ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับสองใบนะครับ ทางฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ได้คอนโซลกลางตัวเตี้ยนะครับผม พร้อมอุปกรณ์ช่องเก็บของแล้วก็ที่วางแก้วนะครับ เบาะจะได้ในส่วนเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสี่แถวนะครับ เบาะหนังสี่แถวแบบนี้เลยนะครับ แถวสุดท้ายพับได้นะครับ เพดานหุ้มหนังมาแล้วนะครับ มีลำโพงให้เรียบร้อยนะฮะ เพดานหุ้มหนังมาแล้วนะ แอร์เดิมนะครับ ความสวยงามของเขาพร้อมใช้งานกันเลยนะครับคันนี้นะฮะ ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านกว่านะครับ เพชรยนต์เราเอามาขายเพียงแค่นะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เลยนะครับ รายได้ขั้นต่ำอยู่ประมาณนะครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ขึ้นไปก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับขับฟรี หกสิบ วันนะครับ ผมบริการฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปีนะครับ พร้อมน้ำมันเต็มถังให้อีกหนึ่งถังนะครับ สนใจคันนี้เข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ โทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง สาม นะครับ ท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ